คลิปนี้ก็ถึงคิว เจ บี แอล ปล่อยของล้ำๆกันบ้างกับ jbl soundgear sense ที่คราวนี้มาแปลกนิดนึงครับ ปล่อยหูฟังออกกำลังกาย True Wireless ตัวใหม่มา แต่ความพิเศษเลยก็คือตัวนี้เป็นหูฟังแบบ Open Ear แบบไม่ต้องยัดเข้าหู และมากับการสวมใส่ที่สามารถเลือกได้สองแบบ คือจะใส่เกี่ยวหูให้กระชับ หรือใส่แบบคล้องคอก็ทำได้ ส่วนเรื่องเสียงก็แน่นอนตามสไตล์ เจ บี แอล ก็คือเบสแน่น ฟังสนุก ทำออกมาสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายโดยเฉพาะครับ ส่วนสีก็จะมีให้เลือกสองสีก็คือสีขาวและสีดำ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็นยังไงไปชมรีวิวกันเลยครับ สำหรับภาพรวมและดีไซน์เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเคสกันก่อนเลย ดีไซน์ค่อนข้างเรียบง่าย เป็นทรงวงรี ด้านบนของตัวเคสจะมีแค่โลโก้ เจ บี แอล ส่วนด้านหน้าเขาจะมีแถบไฟ แอล อี ดี สำหรับแสดงสถานะแบตเตอรี่ ด้านหลังจะมีสลักชื่อรุ่น และก็จะมีพอร์ต Type C สำหรับชาร์จแบต ซึ่งจากที่เห็นเลยบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเคสขนาดใหญ่ไปสักหน่อย อันนี้ก็เพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยครับ มาดูในภาพรวมตัวหูฟังกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือตัวนี้จะเป็นแบบ Open Ear ใช่ไหมครับ คือถ้าพลิกดูด้านในก็จะเรียบๆ จะเห็นแค่ตะแกรง driver เท่านั้นจะไม่มีจุกอะไรมาให้สวมใส่นะครับ ซึ่งการสวมใส่ก็สามารถเอาตะขอเกี่ยวกับหูเราได้เลย ให้ตัว driver เนี่ยอยู่ข้างๆกับหูเรา ถ้าใส่แล้วไม่พอดีก็สามารถปรับได้สามระดับ อันนี้ก็ปรับให้พอดีกับช่องหูของเราได้ครับ ซึ่งข้อดีของดีไซน์ Open Ear แบบนี้เนี่ยหลักๆก็คือใส่สบายมากๆ เวลาใส่จะไม่อึดอัดเหมือนพวก In Ear นะครับ และอีกหนึ่งข้อดีเลยก็คือเราสามารถได้ยินเสียงด้านนอก เวลาใช้วิ่งปั่นจักรยานนอกบ้านก็จะทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้นด้วยครับ ส่วนการสวมใส่อีกแบบนะครับ ก็สามารถใส่เป็น neck band ได้ อันนี้เอาไว้คล้องคอนะครับ ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทีมงานเราชอบมากๆ เพราะเวลาที่เราต้องขยับเยอะๆ อย่างเวลาเราไปฟิตเนสออกกำลังกาย ไปวิ่งหรือไปปั่นจักรยานอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีพวกจังหวะถอดเข้าถอดออกครับ ซึ่งตอนถอดออกก็สามารถคล้องคอเราไว้ได้ด้วยครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกบวกกับเท่ด้วยครับ ส่วนใครที่กังวลว่าจะหนักหูไหมใส่สบายหรือเปล่า เพราะดูจากรูปเนี่ยจะเห็นว่าขนาดใหญ่ระดับหนึ่งเลย และน้ำหนักครับอยู่ที่ข้างละ สิบสาม กรัม แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็หายห่วงครับ ด้วยการสวมใส่ที่เกี่ยวกับหูเอาไว้ ก็จะทำให้รู้สึกไม่หนักมากครับ ลองใช้นานๆก็ไม่ได้รู้สึกหนักแต่อย่างใดด้วยครับ สำหรับฝั่งของสเปคนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาแบบพอดีพอดีใช้ฟังเพลงได้ต่อเนื่องถึง หก ชั่วโมง และชาร์จจากเคสเพิ่มได้อีก สาม รอบก็รวมเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และแน่นอนว่าถูกออกแบบมาให้ใช้ออกกำลังกายนะครับ ก็มาพร้อมกับมาตรฐานการกันน้ำ ไอ พี ห้าสี่ สามารถกันได้ทั้งฝุ่นและเหงื่อใส่ไปวิ่งกลางแจ้งได้สบายๆ รวมไปถึงกันฝนปรอยๆได้ด้วยนะครับ สเปคบลูทูธนะครับ ตัวนี้ใช้บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม มาพร้อมกับฟังก์ชัน Multi Point Connection เชื่อมต่อได้ สอง อุปกรณ์พร้อมกันแบบไร้รอยต่อ ก็เชื่อมต่อทิ้งไว้ สอง เครื่องสลับระหว่างโทรศัพท์และโน้ตบุ๊กได้ทันทีโดยไม่ต้องเชื่อมต่อใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการ pairing นะครับ ก็แตะที่โลโก้ หนึ่ง ครั้ง และแตะค้างไว้ ห้า วินาที จนไฟ แอล อี ดี กระพริบสีฟ้า จากนั้นก็เลือกเชื่อมต่อได้เลยครับ มาดูในฝั่งไมโครโฟนกันบ้างนะครับ ตัวนี้ให้ไมโครโฟนในหูฟังข้างละ สอง ตัว ซึ่งเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไป test กันดูครับ
และตอนนี้ครับผมอยู่ที่สวนสาธารณะครับด้านขวามือผมแล้วก็จะมีคาราโอเกะจากซอจีนนะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาตินะครับก็มาเล่นอยู่ด้านหลังลองดูว่าการตัดเสียงรบกวนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเสียงผมชัดเจนหรือเปล่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
มาดูการใช้งานเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ผ่านแอปพลิเคชัน เจ บี แอล Headphone เข้าไปในแอปนะครับ ก็จะมีบอกข้อมูลทั่วไปอย่างพวกแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ส่วนหน้าที่ต้องใช้บ่อยๆเลยก็คือหน้าของ อี คิว ซึ่งเขาก็มี preset มาให้ถึง ห้า preset แต่ถ้าชอบปรับเองชอบ custom นะครับ ก็ถือว่าปรับได้กว้างมากๆ อยากปรับย่านไหนก็เอานิ้วจิ้มเพิ่มเข้าไปแล้วก็ลากได้ตามใจชอบเลยครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเลือกโหมดได้ระหว่าง Audio Mode ที่จะเน้นฟังเพลง หรือ Video Mode ที่จะลด delay ลงให้เสียงตรงกับภาพอีกด้วยครับ มาดูที่ด้านเสียงกันบ้างนะครับ โดยภายในเขาจะให้เป็น Driver Dynamic ขนาด สิบหกจุดสอง มิลลิเมตร ตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ เลยครับ ทางทีมงานลองฟังดูนะครับ แม้ว่าจะเป็นหูฟังแบบ Open Ear แต่ก็สามารถขับเสียงได้ออกมาครบทุกด้านเลยครับ ซึ่งทีมงานฟังแล้วนะครับ จุดที่โดดเด่นที่สุดก็คือเสียงเบส เพราะขับออกมาได้อย่างชัดเจนตามสไตล์ เจ บี แอล มีแรงปะทะกำลังดี แต่อาจจะไม่ได้แน่นมาก ด้วยความที่อยู่นอกหูด้วยนะครับ ฝั่งของเสียงกลางเนี่ยจะให้รายละเอียดได้ครบ เนื้อเสียงบางปานกลาง เสียงร้องออกไปทางสว่าง ฟังได้ง่าย ย่านเสียงแหลมก็ไม่ได้โดดเด่นเท่ากับย่านอื่นนะครับ แต่สามารถเก็บรายละเอียดเครื่องดนตรีได้ครบ เสียงจะไม่ได้ใสมาก แต่ว่าจะทอดได้ยาวครับ เอาไปรวมกับย่านอื่นๆก็ถือว่าฟังได้กลมกล่อมอยู่ ส่วนวิธีเสียงก็ค่อนข้างกว้างพอประมาณเลยครับ แยกแยะเสียงร้องกับเครื่องดนตรีเป็นส่วนๆได้ดี โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นหูฟัง Open Ear ที่ฟังได้ค่อนข้างสนุกทีเดียวครับ ทำพวกเบส part rhythm ได้ค่อนข้างดีเลยครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นโทนเสียงที่เหมาะกับการออกกำลังกายครับ โอเค ขอสรุปจบเลยครับ บอกเลยว่าเจ้า jbl soundgear Sense ตัวนี้เป็นหูฟัง Open Ear True Wireless ที่ตอบโจทย์ทั้งใช้วิ่ง ใช้ในไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ โดยดีไซน์ที่สวมใส่ได้ง่ายและสบาย จะขยับลุกนั่งหรือฟิตเนสท่ายากๆก็ไม่ได้หลุดง่ายๆเลยครับ แต่พวกเราก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าคนที่ไม่เคยใช้หูฟังสไตล์นี้ อาจจะต้องปรับตัวสักนิดหน่อยครับ ด้วยการสวมใส่ที่อาจจะไม่ใช่แบบที่คุ้นเคย ในด้านเสียงก็อาจจะรู้สึกว่าออกห่างจากหูไปเล็กน้อย แต่ถ้าเป็นคนชอบออกกำลังกายโดยเฉพาะ outdoor เนี่ย และกำลังหาหูฟังดีๆสักตัวพวกเราก็แนะนำตัวนี้เลยครับ หากเพื่อนๆสนใจเจ้า JBL Soundgear ตัวนี้นะครับ พวกเราก็แนบลิงก์ไว้ใต้วิดีโอให้แล้ว ก่อนจะจากกันไปนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel mercular ของเราด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมครับ gadget ที่ใช่ยังไงก็ mercular แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ